สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำโรงเรียนวัดร้องอ้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1ค่ะ โรงเรียนวัดร้องอ้อ ตั้งอยู่ที่เลขที่2 หมู่ที่ 3 ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนมี 283 คน จำนวนผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 18 คนค่ะ โรงเรียนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 บริเวณหน้าโรงเรียนประดิษฐานพระพุทธรูปเป็นที่เคารพสักการะบูชาของนักเรียน ครู ผู้ปกครองและประชาชนโดยทั่วไป บริเวณภายในโรงเรียนมีหลักคำสอนพระบรมราโชวาทค่านิยม 12 ประการของในหลวงรัชกาลที่ 10 โรงเรียนเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ วิถีพอเพียง วิถีโรงเรียนวัดร้องอ้อ เขตปลอดสิ่งเสพติดให้ความรู้โทษของยาเสพติดอยู่เสมอ โรงเรียนมีลานธรรมได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าอาวาสวัดร้องอ้อในการบรรยายธรรมทุกวันพระ โดยมีท่านผู้อำนวยการศรีครามปิจมิตรเป็นผู้นำในการทำกิจกรรม ในห้องเรียนทุกห้องเรียนจะมีภาพสัญลักษณ์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อให้นักเรียนมีสติสมาธิ และก่อให้เกิดปัญญาในการศึกษาหาความรู้ โรงเรียนวัดร้องอ้อมีสภาพภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น บริเวณใต้ต้นไม้มีคติธรรมคำสอนที่เป็นข้อคิดคติเตือนใจ เพื่อให้นักเรียนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกๆวันพระจะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ โดยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ส่งเสริมนักเรียนให้เป็นผู้นำทางศาสนพิธี มีทักษะกระบวนการเรียนรู้ตามศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ นักเรียนยังได้เข้าร่วมกิจกรรม วิถีธรรมนำชุมชน ตอบปัญหาธรรมะในแต่ละวัดของตำบลสันผีเสื้อ ซึ่งทุกกิจกรรมคณะครูและนักเรียนสวมชุดขาวเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง
สัมมา วาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโห สาติภเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะ ภิสัมพุทธ
กิจกรรมโครงงานคุณธรรม ทำเขตสีให้ดี เหมือนหน้าตาเธอหน่อย เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีวินัย ปลูกฝังจิตสาธารณะ ความเสียสละ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ โดยตระหนักถึงความสำคัญในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
เรียนคณะครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน ดิฉันได้รับมอบหมายให้มาตรวจเขตรับผิดชอบประจำวันพุธที่ 19 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ป.2 ได้ 7 คะแนนยังมีเศษขยะ ป.3 ได้ 8 คะแนน ป.4 ได้ 7 คะแนนยังมีเศษขยะ
อีกทั้งนักเรียนได้ทำกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาศาสนสถานซึ่งเป็นสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน
ขอมอบถวายเทียนเล่มนี้ พร้อมกับของบริวาร